ผลงานภาพยนตร์โฆษณารอบชิงชนะเลิศ True Young Producer Award 2007 หัวข้อ ร่วมกันลดวิกฤตภาวะโลกร้อน 1 ใน 10 ทีมได้แก่ ทีม Be Burnt จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมให้คะแนน รางวัล Popular Vote ได้ที่ uploadsquare.truelife.com ตั้งแต่วันที่ 16-21 พฤศจิกายนนี้ ดำเนินโครงการโดย True Visions สมาคมโฆษณาธุรกิจแห่งประเทศไทย ร่วมให้โอกาสและพัฒนาเยาวชนโดย True ปลูกปัญญา ปลูกความรู้สู่อนาคต